ซ่อมบ้านครับ ท่านผู้ชมครับ นก พญาไฟนะครับ แล้วก็นกทุกชนิดไม่มีมือ แต่เขาก็ใช้ชะงอยปากนะครับชะงอยปากในการสร้างเรือนสร้างรัง วันนี้ เขาซ่อมครับ ทั้งฝนทั้งลม ที่ทีก็นำลงมาอย่างหนัก ทำให้บ้านเขา ชำรุดนะครับมีรอยโบรอยโบทำให้น้ำไหลเข้าไปในรัง เจ้านกตัวนี้ก็เลยซ่อม เห็นไหมครับ เขาก็จะค่อยถักทอ ดึงหญ้านะครับ ที่ถูกลมพัดเยไปโยมานะแล้วก็ดึงเข้ามาปิด พอมันมีช่องโหว่เขาก็จะบินออกไป แล้วก็ไปหาเอาหญ้าใหม่มาเสริมเข้าไป นี่เป็นเป็นวิถีของ ของนกนะครับ นะของนกจริงๆวิถีคนเราผมว่าไม่ต่างกันนะครับ เพียงแต่ว่าเราจะมีความพยายามสู้นกได้ไหม เห็นไหมครับ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเขาปีนมาทางด้านนี้แล้วนะ เอาละ หลายคนต้องฆ่าตัวตาย หลายคนต้องหาทางออกประชดประชันชีวิต อืม นกเขาก็คงจะไม่ต่างจากพวกเรานะครับ แต่ก็คงจะไม่กลั้นใจตาย พอฝนมาแต่ละรอบนะครับเนี่ยโอ้โหมัน โยกไปเยมา เขาทำรังเห็นไหมครับรังเยอะเลย นะนั่นเป็นทางเข้าเขานะครับ เขาก็จะทำ กันนะเพราะเขามั่นใจว่าเย็นนี้ลมต้องมาอีกแน่นอน แล้วก็จริงๆนะครับลมก็มาจริงๆเห็นไหมเขาเข้าด้านนี้เขาออกด้านหลัง เขาวนรอบนะเพื่อที่จะนะครับตะกี้เขา มุดเข้าไปนะเขาก็ออกมาใหม่ ตอนนี้ปีนขึ้นไปข้างบนแล้วครับนะฮะ นะข้างล่างก็จะเป็นน้ำนะครับนะ ข้างล่างก็มีอีกหลายรัง นะข้างล่างก็จะเป็นบ่อปลา นะถ้าลูกเขาอยู่ในรังถ้าเกิดฝนตกมา ทำให้รังตก ลูกเขาก็จะต้องตายใช่ไหมครับ สู้ชีวิตนะครับอย่าท้ออย่าถอย เกษียณมาแล้วบางทีอาจจะเหงา ว้าเหวเงินไม่พอใช้ ธรรมดาครับเมื่อเราหมด หัวโขนถอดออกไป ไม่ได้สะสมไว้เยอะ ไม่ได้ หาไว้มากๆเราใช้ทุกวัน นะถ้าเราอยู่ในราชการเราก็ยังได้กินข้าวฟรี น้ำมันฟรี มีลูกน้องเลี้ยงมีเพื่อนเลี้ยงนะ พอเกษียณออกมานี่ต้องเลี้ยงตัวเองนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่กับตัวเราเอง เพราะฉะนั้นอย่าท้อนะครับท่านทุกท่านทุกคน พี่ๆน้องๆใครไม่ไหวแล้ว ถ่ายแน่ไปไส้เดือนบุรักฟาร์มครับเรามีทางออกให้ท่าน มาดูนกครับเนี่ยบินไปบินมานะเขาก็อยู่ของเขาได้ เราเคยใช้วันละพันสองพันวันละหมื่นสองหมื่น วันนี้เราใช้วันละบาทครับ <laughs> เผลอๆไม่ต้องใช้นะ อาหารการกินเยอะนะ ครับผมขอบคุณครับวันนี้ คลิปสาระ คลิ <laughs> ปสาระนะครับ เป็นข้อคิด เป็นคติธรรมให้ทุกคนได้คิด ได้ตรองได้ตรึกนะ ต้องการที่จะเข้าไป เยือนไส้เดือนบุรักฟาร์ม ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า จากใจ ผู้เกษียณ ขอบคุณครับ